ความหมายของขันธ์ 5 และพานขันธ์ 5 ที่เราแต่งเพื่อบูชาครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก่อนชมคลิปฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจคลิปหน้าค่ะ ขันธ์ 5 นั้นเป็นหลักธรรมในศาสนาพุทธที่สอดคล้องกับเรื่องของทุกข์ ตามหลักอริยสัจสี่ พูดให้เข้าใจง่ายๆ คือ ส่วนประกอบ 5 อย่างที่รวมกันแล้วก่อให้เกิดเป็นคนและก็สัตว์ขึ้นมานั่นเอง ส่วนพานขันธ์ 5 ที่เราแต่งขึ้นมาเพื่อเคารพบูชาครูบาอาจารย์ เทพนาคานาคี ซึ่งเราจะแต่งเมื่อมีการอัญเชิญเทพนาคานาคีเข้าบ้าน หรือแต่งเพื่อเคารพสักการะในวันพระหรือวันโกนก็ได้ หรือเราจะใช้ในการบูชาสิ่งอื่นๆก็ได้นะคะ เช่น บูชาพระ ขอขมากรรม ปลุกพุทธคุณพระเครื่อง ซึ่งก็อิงความหมายตามหลักธรรมขันธ์ 5 ของศาสนาพุทธด้วยค่ะ ฉะนั้นกรวยดอกไม้ ธูปเทียนทั้ง 5 ชุดในพานขันธ์ 5 ก็คือตัวแทนของขันธ์ 5 ตามหลักพุทธศาสนานั่นเองค่ะ ขันธ์ 5 ประกอบด้วย 1. รูป คือ ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ 2. เวทนา คือความรู้สึกที่กระทบสัมผัสประกอบด้วยสุข ทุกข์ อุเบกขา คือเฉยๆ ไม่สุขไม่ทุกข์ 3. สัญญา คือความจำได้หมายรู้ 4. สังขาร คือสิ่งปรุงแต่งให้เกิดการกระทำหรือจิตใจ เช่นการเดิน การพูด 5. วิญญาณ คือความรับรู้ทางตา หู จมูก ลิ้น กายใจ จบแล้วนะคะ ความหมายของขันธ์ 5 ช่องเรามีคลิปสาธิตการทำพานขันธ์ 5 ด้วยนะคะ อยู่ใน EP ที่ 25 นะคะ ลองแวะเข้าไปดูได้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ